โอ้ มาจางจ่วยโรย
มาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งหยิบหมากเบ็ง พิธีอีสาน อีสานบ้านเฮา หยิบหมากเบ็งบุญพระเวสบ้าน มาเอาบุญนำกัน
บุญพระเวสบ้านเขาป้อม บอกชื่อบ้านเขาแหน่ เขาสิบ่จัก
บุญพระเวสบ้านคำป้อม วัดโพนทอง
บอกวันที่เขาแหน่
วันที่ 23 พี่น้อง 23 มีนาคม มาบุญนำกันเด้อ มาแห่ มาแห่รถแห่ก็มีรถแห่ มาหยิบหมากเบ็งนำกัน เอาบุญนำกัน ฝีมือล้วนๆ นะครับ งามๆ ครับ หม่องนี้พุ้นนะ หม่องนี้พุ้น งามๆ พุ้นแฮงงามอยู่พุ้นเนาะ สวยๆ มาบุญนำกัน พิธีบ้านๆ เฮา ผู้เฒ่าบ้านเฮาเฮ็ด ผู้เฒ่าผู้สาวก็เฮ็ดได้เบิดครับ เฮ็ดเป็นคือกัน สวยๆ งามๆ นี่
มีฮอดเสื้อทีมอันบุญบ้านเฮาม่วนกุ๊บเหรอ
ม่วนกุ๊บบุญบ้านเฮา
เออ ม่วนกุ๊บบุญบ้านเฮาค่ะ
บุญบ้านเฮาม่วนกุ๊บ
เสื้อทีม
มีเสื้อทีมอีกว่า หยิบใส่บุญพระเวสบ้านเฮาเด้อพี่น้อง หมากเบ็ง
เอาตอนนั้นเด้อ ตอนนั้นเด้อ ใจตอนเขาใส่
สวยๆ งามๆ
นะ
เออ
ตอนเขา
ใส่บ่ได้